ครับผู้ติดตามช่อง YouTube bigglive ครับ วันนี้ IT Tip ตอบคำถามคนดูที่ถามกันมาเยอะเหลือเกินนะครับสำหรับคีย์บอร์ดของ Samsung นะครับ นี่คือ Samsung Galaxy เอ ยี่สิบสี่ Ultra ที่ผมใช้งานอยู่ทุกวี่ทุกวันนะครับคำถามแรกนะครับในเรื่องของคีย์บอร์ดนะครับ นั่นก็คือพี่เวลาที่เราเปลี่ยนภาษากดรูปโลกเงี้ย แล้วสมมติว่าเราอยากกดที่คีย์บอร์ดเนี่ย แล้วเราอยากกดให้มันเปลี่ยนแบบเนี้ยสลับไปสลับมาเนี่ย มันจะต้องตั้งค่าอย่างไรนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ ว่าวิธีการทำอย่างไรนะครับ วันนี้เราไม่มี intro อะไรนะครับ ก็จะเป็นอีเพลงแบบ insert เขาเบาๆนะครับ วิธีการนะครับไม่ใช่กด สาม จุดตรงนี้นะครับ แต่เป็น หนึ่ง ครับ ปัดตรงนี้แล้วก็กดรูปฟันเฟืองหรือ setting นะครับ จากนั้นเข้าไปที่ setting หรือว่าการตั้งค่านะครับสำหรับอันนี้ขออภัยจริงๆนะครับสำหรับคนที่บ่นนะครับว่าเป็นภาษาอังกฤษ แต่เดี๋ยวเราจะบอกว่าภาษาไทยนั้นกดที่ตรงไหนนะครับ เราหาคำว่า general management นะครับ หรือการตั้งค่าทั่วไปนะครับ จะอยู่ด้านล่างของแอปครับ กดนะครับเข้าไปแล้วกดที่คำว่า Samsung Keyboard ครับสำหรับคนที่ไม่ได้ใช้ตัว Samsung Keyboard แล้วนะครับ ตัวฟีเจอร์นี้ก็จะไม่ขึ้นนะครับ จากนั้นเรากดที่หัวข้อข้างบนนะครับ ก็คือ language and type หรือว่าภาษาและการพิมพ์นะครับ จากนั้นกดที่ตรงคำว่า language switching method หรือว่าปุ่มควบคุมในการเปลี่ยนภาษานะครับ ก็สามารถกดปุ๊บ แล้วก็สามารถที่จะเลือกได้นะครับ ระหว่างว่าจะปัดอย่างเดียว ปุ่มรูปโลกเดียวหรือว่าทั้งปัดทั้งกดนะครับ ซึ่งผมจะเลือกอันบนที่เป็นค่า default นะครับ ก็คือค่าของเริ่มต้นนั่นเองครับ และนี่ก็คือตัวของอันแรกนะครับสำหรับรอบนี้ รอบนี้จะมีทั้งหมด สองทิปนะครับ เพื่อความรวดเร็วว่าเอ้ยมันเป็นอย่างไรให้คุณได้รับชมนะครับ ต่อมานะครับ ปุ่มที่หลายคนสงสัยนะครับว่ามันอยู่ตรงไหนนะครับ หนึ่ง นั่นก็คือตอนนี้ตัวของคีย์บอร์ดนะครับ ด้านบนเนี่ยจะมีปุ่มก็คือ หนึ่ง นะครับ ปุ่มที่เป็นระบบของ เอ ไอ นะครับ Galaxy เอ ไอ ก็จะมีตอนนี้มี สอง ฟังก์ชันนะครับ นั่นคือการตรวจคำสะกดนะครับ หรือ spelling and grammar แล้วก็การพิมพ์แบบสไตล์การพิมพ์นะครับ ก็สามารถกดจากตรงนี้ได้นะครับ แล้วก็ต่อมานะครับก็คือการแปลภาษาเราสามารถที่จะกดแปลภาษานะครับ กดจากตรงนี้แล้วก็สามารถที่จะดูว่าอันนี้เป็นภาษาอะไร แล้วก็สามารถจะแปลเป็นภาษาที่เราต้องการได้นะครับ หรือเราจะกดสวิตช์แบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ แต่ว่าถ้ากดสวิตช์แบบนี้เวลาจะกดสะกดกลับเนี่ยกดไม่ได้แล้วนะครับ แต่ต้องกด auto แล้วก็กดสลับแบบนี้ ต่อมานะครับก็คือตัวของ clipboard นะครับ Copy อะไรไว้อยู่ในนี้ทั้งหมดนะครับสี่นะครับ Emoji ครับ Emoji ปกติอยู่ซ้ายมือตอนนี้อยู่ทางตรงเกือบกึ่งกลางแล้วนะครับ แล้วก็จะเป็นการตั้งค่าก็คือสามารถเข้าตั้งค่าคีย์บอร์ดจากตรงนี้ได้ทั้งหมดนะครับ ปุ่มที่ซ่อนเอาไว้นะครับ นั่นก็คือตัวของการเขียนด้วยมือนะครับ ก็คือ handwriting นะครับ ใช้ S Pen เขียนได้เลยนะครับ ถ้าเป็นรุ่นที่มีปากกา S Pen แล้วก็เป็น one hand keyboard นะครับ โหมดของคีย์บอร์ดสามารถที่จะเลือกได้นะครับ ว่าจะเป็นแบบปกติหรือว่าเป็นแบบ floating ก็คือคีย์บอร์ดลอยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญครับยังมีอีกยังมีอีก ก็คือสามารถที่จะเป็นแบบ extract นะครับ ก็คือสามารถที่จะดูข้อความอะไรเงี้ยต่างๆ แล้วก็ลากมาใส่พิมพ์ได้เลยนะครับ แบบนี้เช่นเดียวกันนะฮะ แล้วทีนี้หลายคนก็สงสัยว่าพูดพูดมาเยอะขนาดนี้แล้วไอ้ปุ่มที่เราต้องการนั่นก็คือ Voice Typing อยู่ไหน อยู่มุมล่างซ้ายมือครับ ซึ่งเราเรากดตรงนี้ค้างเนี่ยก็จะเป็นระหว่างการเปลี่ยนตัวของ Input นะครับ ก็คือการเปลี่ยนแป้นพิมพ์นะครับ Input Method หรือว่าจะเป็นตัวของ Voice นั่นเองครับ ก็แค่กดปุ๊บ มันก็จะเปลี่ยน มันก็จะพูดให้แล้วนะครับ แบบนี้ แต่ว่าถ้าคนเป็น เอ ส ยี่สิบสี่ นะครับ ตัวของปุ่มตัวนี้จะเป็นค่าเดิมจากโรงงานก็คือเป็นของ Samsung นะครับ วิธีการถ้าสมมติว่าไม่อยากให้มันโง่นะครับ เพราะว่าของ Samsung นั้นมีจุดอ่อนก็คือ บอกตัวเลขมันพิมพ์เป็นตัวอักษร บอกตัวภาษาอังกฤษมันพิมพ์ทับศัพท์เลยนะครับ แล้วถ้าเราอยากให้มันเป็น Google จะทำอย่างไรนะครับ ก็เข้าไปที่ตัว Samsung Keyboard เมื่อกี้นี่แหละ หน้าเดียวกันกับที่ปุ่มกดนะครับ แล้วก็ไปเรียกที่ Voice Input หรือว่าอ่า Voice Input ภาษาไทยเลยนะครับ ตรงนี้เลือกให้เป็น Google Voice Typing อันที่สองครับ แค่นี้มันก็จะสามารถที่จะเปลี่ยนให้เป็นเวอร์ชั่นที่สามารถจะพิมพ์ด้วย Google แล้วนะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะให้ดูความแตกต่างนะครับ ถ้าสมมุติเลือกเป็นของ Samsung เนี่ย ข้อดีคือมันมีตัวของออฟไลน์นะครับมาให้ แล้วก็มีภาษามาให้ประมาณหนึ่ง แต่อย่างที่บอกครับว่าถ้าสมมติเอาเป็นแบบนี้เนี่ย คุณจะต้องกดปุ่มเปลี่ยนภาษาเพื่อจะให้มันพิมพ์เป็นสิ่งที่ต้องการนะครับ แล้วก็ถ้าเป็น Voice Typing ก็คือจะต้องใช้อินเทอร์เน็ตอย่างเดียว แต่ว่าความฉลาดของมันนั้นนะและความเร็วผมให้มันมากกว่าตัวของตัว Samsung ประมาณหนึ่งครับ แต่ถ้ากด None ก็คือไม่ใช้อะไรเลยนั่นเองครับ เช่นอะไรทำให้ดูแล้วกันเนาะเพื่อจะได้รู้ว่าเอ้ยมันยาวประมาณไหนนะครับ ตอนนี้คลิปประมาณ ห้า นาทีนิดๆแล้ว ทดสอบในการพิมพ์ด้วย Samsung Galaxy เอส ยี่สิบสี่ Ultra นี่ครับก็คือถ้าสมมุติว่าเราใช้ตัวของอ่าการพิมพ์นะครับด้วย Google ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะฮะ เดี๋ยวเราลองของ Samsung นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวมาดูกันว่า Samsung นั้นจะเป็นยังไงนะครับอ่ะเราจะลองเปลี่ยนกันสดๆตรงนี้เลยนะครับ หน้างานเลยครับ แล้วก็ผมติ๊กให้หมดทุกภาษานะครับ คลิปตัวปุ่มเนี่ยจะเปลี่ยนเป็นโลโก้สีไว้ขาวนะครับ ทดสอบการพิมพ์ด้วย Samsung Galaxy เอส ยี่สิบสี่ Ultra เนี่ยครับ เนี่ยเดี๋ยวผมจะ enter ให้ดูนะครับว่ามันต่างกันอย่างไรนะครับ ตอนนี้ ตึ๊ดๆอันบนนะครับก็คือ Google นะครับ อันล่างคือ Samsung ครับ ดังนั้นก็รู้แล้วนะครับ ถ้าสมมุติว่าเป็นคนไทยนะครับ แน่นอนว่าอ่าตอนนี้แนะนำว่าให้ใช้ Google ไปก่อนครับ เพราะว่ามันจะช่วยในการพิมพ์ได้ค่อนข้างรวดเร็วนะครับ แต่จุดอ่อนของการวางปุ่มตรงนี้นั่นก็คือมือผมชอบไปลั่นบ่อยมากๆ ดังนั้นเนี่ยในเรื่องของตรงนี้ ก็ต้องปรับตัวกันเองนะครับ ว่าจะทำไงให้มันไม่ลั่น อาจจะพิมพ์แบบลอยหน่อยก็ได้ หรืออาจจะ กดนี่ก็ได้นะครับ แต่หวังว่า Samsung น่าจะย้ายกลับไปฝั่งขวาในอนาคตนะครับผมว่าอยู่ฝั่งขวาเนี่ยโอกาสที่จะโดนนะน้อยกว่าอย่างชัดเจนมากครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็จบเท่านี้นะครับพบกันใหม่กับคลิปหน้าจะเป็นเรื่องราวในนั้นรอติดตามชมในช่อง bigglive นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ทางข้างล่างนี้และใน Facebook dot com slash biggliveblog ครับ